เมื่อชายคนหนึ่งค้นพบตู้แห่งกาลเวลาที่สามารถเร่งทุกอย่างให้เร็วขึ้นแต่ต้องแลกมาด้วยอายุไขของตัวเองวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนัง Time Out หนึ่งในซีรีส์สุดสยองของ Creepshow เป็นหนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NFTheater ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องคอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีอนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดและพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NFTheater นะครับสำหรับเกมเมอร์ที่อยากสร้างชื่อจากเกม อาร์ โอ วี ก็สามารถรวมตี้พิชิตอีเวนต์สานฝันในรายการทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี ห้า วี ห้า เพื่อเป็นหนึ่งในใต้ล่าและคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปครองแถมมีชื่อออกจากปากสองนักพากย์ชื่อดังในวงการอีสปอร์ตอีกด้วยหากคุณคือผู้กล้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบไปด้วยกันนะครับ เปิดเรื่องมาที่ประเทศเยอรมนีในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ท่ามกลางไฟสงครามทหารนาซีนามว่าโจได้ค้นพบตู้โบราณระหว่างลาดตระเวนจึงนำมันติดตัวกลับไปด้วยและหลังจากที่โจตายเวลาล่วงเลยจวบปัจจุบันตู้ใบนั้นได้กลายเป็นมรดกตกทอดแก่โจเซฟผู้เป็นลูกแต่ทว่าโจเซฟก็มาด่วนเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยเช่นกันพิธีศพถูกจัดขึ้นที่บ้านของย่าโดยมีบรรดาเครือญาติมาร่วมแสดงความโศกเศร้ากันคับคั่งหนูน้อยทิมที่ปลีกตัวออกมาจากงานศพของพ่อบังเอิญพบกุญแจในลิ้นชักซึ่งก็พบว่ามันใช้สำหรับไขตู้ที่อยู่ข้างเคียงขณะเดินเข้าไปพร้อมกับแมวตัวหนึ่งแคทเธอรีนผู้เป็นย่าก็เข้ามาห้ามปรามและเตือนทิมว่าหนูยังไม่โตพอที่จะใช้ตู้นี้มันอันตรายเกินกว่าที่เด็กอย่างหนูจะเข้าใจก่อนบอกให้ทิมรีบกลับไปหาแม่แต่ก่อนที่เด็กน้อยจะจากไปแคทเธอรีนถามว่าเห็นคิตตี้แมวของเธอบ้างหรือเปล่าเมื่อเด็กน้อยบอกว่าอยู่ในตู้แคทเธอรีนจึงรู้ชะตากรรมของมันได้ทันทีซึ่งเมื่อเปิดดูก็พบว่าแมวตัวนั้นได้กลายเป็นฝุ่นผงไปแล้ว สิบปีต่อมาในรั้วมหาวิทยาลัยทิมกำลังติวข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดกับเพื่อนร่วมห้องนามว่าซอลโดยหวังสอบทนายให้ติดเพื่อสานฝันของผู้เป็นพ่อ เวลาเดียวกันลอเรนหญิงที่ทิมแอบปลื้มได้เดินผ่านมาพอดีซอลจึงเรียกให้มาดูซึ่งทิมก็สารภาพตามตรงว่าเขาชอบเธอจริงๆส่วนตัวของซอลนั้นก็ถูกชะตากับเพื่อนของลอเรนเช่นกันซอลที่ไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดมือจึงเดินลงไปหาพวกเธอข้างล่างโดยหลังจากที่ออกไปไม่นานคนส่งของก็นำพัสดุมาส่งให้ทิมและบอกก็มันถูกส่งมาจากคุณแคทเธอรีนแดนเวอร์ซึ่งเป็นย่าของทิมพร้อมด้วยจดหมายฉบับหนึ่งภายในนั้นปรากฏกุญแจและข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าถ้าหลานอยากได้เวลาเพิ่มขึ้นจงเข้าไปในตู้เสื้อผ้าใบนั้นแต่ต้องไม่ลืมนำกุญแจติดตัวเข้าไปด้วยเสมอและอย่าโลภมากกับเวลาที่ได้มามิเช่นนั้นจะถูกมันเอาคืนอย่างเจ็บแสบหากใช้งานมันอย่างถูกวิธีชีวิตของหลานก็จะราบรื่นและดีขึ้นทันตาขณะทิมเปิดตู้ด้วยกุญแจซอลก็เข้ามาพร้อมกับลอเรนและมีอาโดยซอลเผยว่าทิมแอบปลื้มเธอมาตลอดทั้งเทอมทั้งหมดสานสัมพันธ์ด้วยการจัดปาร์ตี้เล็กๆในคืนนั้นเปิดโอกาสให้ทิมทำความรู้จักกับลอเรนมากขึ้นเธอถามทิมว่าทำไมเขาถึงเลือกเรียนกฎหมายอีกฝ่ายบอกก็มันคือความฝันของพ่อที่ยังทำไม่สำเร็จขณะที่พ่อเรียนกฎหมายและกำลังเตรียมสอบทนายความก็มาด่วนจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในตอนที่ทิมยังเด็กนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเลือกเรียนสายนี้ก็เพื่อสานฝันของพ่อให้เป็นจริงซึ่งก็ทำให้ลอเรนรู้สึกหลงเสน่ห์ชายผู้นี้เขาเต็มเปา วันรุ่งขึ้นขณะลอเรนแวะมาปลุกทิมเพื่อเตือนว่าเช้านี้มีการสอบเขาตกใจเป็นอย่างมากที่ถูกสอบทิ้งและหนีไปสอบโดยไม่ยอมบอกกล่าวเมื่อถึงเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงในการเตรียมตัวจึงกล่าวลาลอเรนและบอกก็ไว้เจอกันอีกครั้งหลังสอบเสร็จเมื่อทิมตระหนักได้ว่าตัวเองไม่มีเวลาจึงหวนนึกถึงข้อความของยาก่อนใช้กุญแจไขเข้าไปในตู้ซึ่งก็ทำให้ทิมพบว่าเวลาในนี้เดินเร็วกว่าปกติหลายเท่าก่อนพยายามออกไปข้างนอกซึ่งก็พบว่าต้องใช้กุญแจเท่านั้นจึงจะไขออกไปได้เมื่อทิมดูนาฬิกาปรากฏว่ามันเพิ่งผ่านไปแค่นาทีเดียวทั้งที่เวลาในนั้นผ่านไปร่วมชั่วโมงจึงผุดไอเดียด้วยการเอาข้อสอบเข้าไปอ่านด้านของซอเขารู้สึกผิดที่ไม่ได้ปลุกทิมและอาจเป็นต้นเหตุให้เพื่อนเข้าสอบไม่ทันก็ได้แต่แล้วทิมก็เดินเข้ามาแบบฉิวเฉียดซอตกใจที่หน้าของทิมเต็มไปด้วยหนวดเครารุงรังทั้งที่เมื่อเช้ายังเกลี้ยงเกลาอยู่เลยซ้ำทิมยังสามารถทำข้อสอบได้อย่างมั่นใจราวกับเป็นข้อสอบของเด็กป หนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปทิมและลอเรนคบหาดูใจจนตกลงแต่งงานกันท่ามกลางความยินดีของซอนและมีอาขณะสาวๆพากันไปเลือกชุดเปิดโอกาสให้ทิมและซอลพูดคุยกันตามลำพังทิมแอบเผยว่าตัวเองเตรียมซื้อบ้านไว้เซอร์ไพรส์ลอเรนเพื่อสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ซอลกังวลว่าทิมกดดันตัวเองเกินไปหน่อยเนื่องจากเป็นการเพิ่มหนี้สินเกินความจำเป็นแถมผลการสอบก็ยังไม่ประกาศแน่ชัดไม่มีตัวชี้วัดได้เลยว่านายจะได้งานที่มีค่าตอบแทนสูงขนาดนั้นแต่ทิมยืนยันกับเพื่อนว่าเขาควบคุมทุกอย่างได้ก่อนเหลือบไปมองที่ตู้เสื้อผ้า ไม่นานนักทิมก็คว้างานที่สำนักงานกฎหมายได้สำเร็จโดยที่ผลการสอบได้คะแนนดีเด่นจนน่าเหลือเชื่อทิมบอกกับผู้จัดการอาวุโสนามว่าบอบว่าตัวเองสามารถทำงานได้ทุกอย่างโดยไม่มีข้อแม้เนื่องจากสามารถจัดสรรเวลาได้ดีกว่าที่คิดซึ่งต่อมางานคดีความที่ได้รับมอบหมายมันหนักหนาสากันเกินกว่าที่คนคนเดียวจะทำได้แต่ทิมที่ย้ายตู้เสื้อผ้ามาไว้ในโรงรถที่บ้านหลังใหม่ก็แอบใช้มันเพื่อบรรลุงานให้เสร็จสิ้นในระยะเวลาอันสั้นและกลับออกมาในเวลาเพียงไม่กี่นาทีแลกกับอายุไขตัวเองที่อยู่ในนั้นนานหลายวัน เวลาล่วงเลยไปสี่ปีทิมเลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดดจนขึ้นเป็นผู้บริหารอย่างเต็มภาคภูมิผู้จัดการอาวุโสจัดงานเลี้ยงฉลองได้ยกยอปอปั้นว่าทิมเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ของบริษัทที่ได้รับตำแหน่งนี้ในเวลาเพียงแค่สี่ปีขณะทิมเข้าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำเขาสังเกตเห็นว่าตัวเองเริ่มมีผมงอกแซมขึ้นมาซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านช่วงอายุไปสู่วัยกลางคนทั้งที่ในความเป็นจริงทิมอายุยังไม่ขึ้นเลขสามเลยด้วยซ้ำแถมยังมีปัญหาเรื่องการมองเห็นแก้วตาเริ่มสูญเสียความยืดหยุ่นไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นซึ่งพบได้มากในหมู่คนอายุ สี่สิบ ปีท่ามกลางความเป็นห่วงของลอเรนที่บอกว่าคุณควรไปพบหมอได้แล้วต่อมาทิมและลอเรนกลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์โดยมีเจ้าตัวน้อยเป็นสักขีพยานรักทั้งคู่ตั้งชื่อเขาว่าเฮนรีแต่การเป็นพ่อแม่คนมันไม่ง่ายอย่างที่คิดบ่อยครั้งที่ทั้งคู่เผชิญกับเสียงงอแงกลางดึกทิมจึงบอกเมียว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายไปกล่อมลูกให้แต่ก็แอบไปใช้ตู้เพื่อโหมงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จโดยเมื่อกลับออกมาก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลูกหลับพอดีโดยทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาในโลกภายนอกเพียงแค่สองนาทีแต่ภายในตู้ก็สูญเสียเวลาไปมากมายมหาศาล ห้าปีต่อมาเฮนรี่กลายเป็นความสุขอีกอย่างของทิมแต่ขณะกำลังเล่นขว้างลูกบอลเขาก็ล้มลงด้วยความเจ็บปวดก่อนพบว่าไขข้อเริ่มเสื่อมและเหนื่อยง่ายกว่าคนทั่วไปทิมได้รับโทรศัพท์เรื่องงานด่วนเขาจึงอาสาทำให้โดยบอกว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นในเช้าวันจันทร์ต่อมาทิมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บริหารอาวุโสและตั้งหุ้นส่วนของตัวเองโดยมีลูกมืออยู่ในทีมสอที่เริ่มไต่เต้าขึ้นมาเช่นกันได้มาร่วมแสดงความยินดีกับทิมด้วยแต่ยิ้มยังไม่ทันเต็มปากทิมก็ทรุดลงกับพื้นและหมดสติกระทันหันแพทย์วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบซึ่งเกิดจากความเครียดสะสมและโหมงานหนักเกินไปรวมถึงพักผ่อนไม่เพียงพอทิมแย้งว่าตัวเองกินอาหารครบห้าหมู่และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอดังนั้นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพมันไม่น่าเกิดขึ้นหมอส่วนว่าตอนนี้คุณดูแก่กว่าวัยไปสิบปีควรลดชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานและพักผ่อนให้เป็นเวลา เมื่อทั้งคู่กลับถึงบ้านลอเรนบอกทิมว่าตอนนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ตั้งเป้าไว้จนสำเร็จทุกเรื่องแล้วไม่ว่าจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงและเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบถ้าคุณอยากรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ก็ควรทำงานให้น้อยลงแล้วหันมาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นฉันไม่อยากเสียคุณไปนะทิมอีกฝ่ายที่ได้ยินเช่นนั้นจึงตัดสินใจบอกลาตู้วิเศษและกลับมาใช้ชีวิตดังคนปกติทั่วไปทิมเริ่มเข้าใจชีวิตแล้วเริ่มใช้เวลาที่เหลืออยู่กับครอบครัวอย่างมีคุณค่ากระทั่งสามปีต่อมากลายเป็นว่าทิมที่ทำงานไม่หวือหวาเช่นเคยถูกยึดตำแหน่งผู้บริหารอาวุโสจากวินสตันซึ่งเป็นรุ่นน้องไฟแรงที่ไต่เต้าขึ้นมารวมถึงตัวของซอลที่ได้รับตำแหน่งนี้เช่นกันโดยทิมถูกเขี่ยให้ลงจากตำแหน่งรวมไปถึงเพดานเงินเดือนที่คงที่ซอลกล่าวขอโทษและบอกว่าเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้อีกฝ่ายยินดีด้วยท่าทีไม่สบอารมณ์ในไม่ช้าทิมก็เริ่มละทิ้งครอบครัวและกลับมามุ่งความสนใจไปที่งานเช่นเดิมเวลาที่เคยมีให้ลูกและภรรยาเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆลอเรนบอกทิมว่าเธอไม่สนใจว่าเขาจะรั้งตำแหน่งเอาไว้ได้หรือไม่ได้ฉันแค่อยากให้คุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเพราะตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันหลังจากที่ลอเรนผล็อยหลับในกลางดึกทิมแอบย่องไปที่ตู้เสื้อผ้าเนื่องจากบ๊อบยื่นคำขาดให้เขาทำงานให้เสร็จเพื่อยึดตำแหน่งผู้บริหารอาวุโสกลับคืนมาเฮนรี่ที่ได้ยินเสียงฝีเท้าของพ่อจึงรู้สึกเอะใจว่าพ่อกำลังจะไปไหนขณะทิมไขกุญแจเข้าไปและเก็บมันไว้ในกระเป๋าเสื้อสเวตเตอร์ก็ถูกขัดจังหวะโดยลูกชายที่ลงมาดูว่าพ่อกำลังทำอะไรแต่เมื่อทิมถามว่าทำไมลูกยังไม่นอนอีกฝ่ายจึงบอกปัดไปว่าผมหิวน้ำทิมบอกว่าในโรงรถไม่มีหรอกลูกถ้าอยากได้ต้องเดินไปในครัวแล้วกินเสร็จก็รีบเข้านอนละเฮนรี่เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนเมื่อเฮนรี่ออกไปทิมก็เข้าไปในตู้และขมักเขม้นไปกับการทำงานให้เสร็จก่อนหวนนึกถึงคำพูดของลอเรนที่บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันท้ายที่สุดความคิดที่สับสนอยู่ในหัวก็ทำให้ทิมตัดสินใจเลือกครอบครัวและทิ้งงานทุกอย่างตรงหน้าแต่ขณะกลับออกไปเขาพบว่ากุญแจหลุดออกจากรูกระเป๋าเสื้อที่ขาดและพยายามควานหามันทุกทีแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าเมื่อมองลอดรูกุญแจออกไปก็พบว่ามันตกอยู่ข้างนอกสิ่งเลวร้ายในตอนนี้คือเวลายังคงเดินต่อไปเรื่อยๆโดยเปล่าประโยชน์แล้วเฮนรี่ซึ่งเป็นแสงแห่งความหวังก็ย้อนกลับมาถามว่าพ่ออยู่ไหนทิมพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือในขณะที่ผิวหนังหย่อนคล้อยเข้าสู่วัยชราภาเฮนรี่ที่เห็นกุญแจตกอยู่จึงใช้มันเปิดตู้เพื่อดูว่าพ่อเล่นซ่อนแอบอยู่หรือไม่และทันทีที่เปิดออกร่างของทิมก็สลายกลายเป็นเถ้ากระดูกเฮนรี่ตกใจจนกุญแจหลุดมือก่อนเดินเข้าไปดูว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับประตูที่ปิดลงโดยที่เฮนรี่ไม่ได้นำกุญแจเข้าไปด้วยแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่ากฎที่แท้จริงของเวลาคือเดินไปข้างหน้าและไม่มีวันย้อนกลับเวลาไม่เคยพูดอะไรกับเราแต่กลับให้อะไรเราได้มากกว่าคำพูดและเวลาไม่อาจรักษาทุกสิ่งเอาไว้ได้แต่การยอมรับความจริงจะรักษาทุกอย่างให้คงอยู่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันระหว่างชีวิตของทิมและซอลคือการที่ทั้งคู่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแต่แตกต่างกันตรงที่คนหนึ่งใช้ความโลภเป็นตัวผลักดันส่วนอีกคนใช้หยาดเหงื่อและความภาคภูมิใจเป็นตัวขับเคลื่อนอย่างไรก็ตามแม้จุดจบของทั้งคู่จะต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือเวลาที่ยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างยุติธรรมโดยที่ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบได้แม้แต่คนเดียว แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Time Out ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ด คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ